หวานตุ๋นค่ะ
อืม อร่อยครับตรงนี้อร่อย
อุ้ย เหรอคะ ห่อไปไหม
คนขายไม่ทานไงฮะ
ใครชมว่าอร่อย
อร่อยอร่อยขอสองถุง ของอร่อยไง มาลำมาได้ อันเนี้ยคุณดีไม่ได้กินแต่ที่บ้านคุณดีกิน
ไม่ต้องให้เจ้าภาพห่อเนาะ
อันนี้ก็อร่อยค่ะเนี่ย อะไรนะ อร่อย ไปไหน ว่าน้ำยามาแม่มาเหรอ ไอ้นางให้ไว้ที่บ้าน
แม่หนังยาง
อร่อยค่ะ อร่อย ขนมจีนน้ำยาพี่ขวัญ เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
อืม
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน เดี๋ยวนี้นะเท่าไหร่แล้วห้าสิบแล้ว อธิษฐานไปอธิษฐานไปอธิษฐานไป ผัวเผลอก็มาทุกทีนะ อ่าอธิษฐานไปอธิษฐานไปขอให้สมหวังนะน้องนะโอเคเอาโบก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  โบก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 มันไม่ยอมดับเลย Happy birthday to you.
ค่ะร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
อ่า อ๋อสมใจปรารถนา อ่ามีใครจะอวยพรให้คุณตุ้ม
เรียบร้อยยังมีโอ
อ่า